ก็เมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้เข้าเป็นทหารนะคะ จะมีความที่แบบยังไม่มีความรับผิดชอบ ในการตื่นนอน หลังจากที่ไปรู้สึกว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
รับผิดชอบมากขึ้น
ครับ
ดีกว่าก่อนมากเลยค่ะสำหรับการนอนเมื่อก่อนเคยนอนแบบยาวเที่ยงอะไรอย่างนี้น้องก็ตื่นตามเวลาที่เคยไปฝึกอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ออกกำลังกายทุกวัน
รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็ได้วินัยดีขึ้นมาเยอะเลยครับ จากที่คนไม่เอาไหนครับ ไม่คิดที่จะออกกำลังกาย ไม่คิดที่จะตื่นเช้า ไปเข้าไปรับราชการปุ๊บได้วินัยเยอะขึ้นเลยครับ ทำให้ผมมีแรงที่จะสู้ต่อไปครับ
ค่ะ
น้องการการใช้ชีวิตในการเป็นทหารอยู่ในค่ายเป็นไงบ้างอะลูก
เจอเพื่อนใหม่เยอะครับ เจอสังคมใหม่ๆเยอะครับปะปนกันไปแม่ แต่ก็สนุกดีครับ ฝึกหนักครับ ช่วงแรกร่างกายผมไม่พร้อมเลยแม่ แต่ว่าพอหลายอาทิตย์ผมก็เริ่มปรับตัวได้ครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะเพื่อนๆในค่ายเป็นไงบ้าง
ดีครับ ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่เยอะครับแม่
ถูกนายทำโทษไหม
มีบ้างครับ เพราะว่าผิดระเบียบครับแม่ แต่ก็เข้าใจว่าเขาอยากให้แบบว่าระเบียบเราดีขึ้น
แล้วการใช้ชีวิตอยู่ในค่ายกับข้างนอกอะแตกต่างกันยังไงบ้างอะลูกลองเล่าให้แม่ฟังบ้างสิ
ก็ตอนอยู่ในค่ายตื่นนอนตอนเช้าครับ ตื่นเป็นเวลาแล้วทำเวรประจำครับแม่ฝึกเรื่องระเบียบครับพออยู่ข้างนอกนี้เราไม่มีพวกฝึกพวกนี้ครับแม่พอหลังจากกลับบ้านอย่างเงี้ยแม่พอเอาที่เราฝึกอยู่ในค่ายทหารใช่ไหมครับแม่ลองเอามาปรับใช้มันก็ดีขึ้นในชีวิตเรามากขึ้นเลยครับแม่
ชอบไหมลูกในค่ายทหารนะหนูชอบไหม
ชอบครับแม่ เพราะว่ามันทำให้เราแข็งแรงขึ้นครับ แล้วก็มีระเบียบแล้วก็มีวินัยในการใช้ชีวิตข้างนอกครับแม่
นะครับ แรก ๆเข้าไปนะครับ อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงแต่พอปรับตัวได้เราเริ่มรู้สึกว่ามีความอดทนมากขึ้น ฝึกทางด้านร่างกาย แล้วก็อารมณ์แล้วก็จิตใจครับ
ก็แตกต่างค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น มีวินัยในการดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
ครับ